เรียน ท่านนายกสมาคม
การแข่งขันออมสินยิมนาสติกชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 40 ถือเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปี ที่มีการจัดแข่งรวม 3 ประเภท ทั้งยิมนาสติกศิลป์ ยิมนาสติกลีลา และยิมนาสติกแอโรบิก มีนักกีฬากว่า 700 คนจากสโมสรทั่วประเทศ ร่วมชิงชัย ระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 พฤศจิกายน ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสุโขทัย พิธีเปิดการแข่งขันได้รับเกียรติจากนายฉลองชัยอนุกูลเวชผู้อำนวยการภาค 7 ธนาคารออมสินเป็นประธาน พร้อมด้วยนาวาตรีสรายุทธพัฒนศักดิ์นายกสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทย ร่วมในพิธีเปิดการแข่งขัน
ความหวังในการ ชิงชัยในคราวนี้นะครับก็จะเป็นการคัดเลือกนักกีฬาที่มีความพร้อมเข้าสู่โครงการของสมาคม โดยเฉพาะซีเกมนะครับแล้วก็ยังมีการคัดเลือก โอลิมปิกเกมอีกครั้งหนึ่งในต้นปีหน้านะครับเป็นการแข่งขันครั้งสุดท้ายของกีฬาที่จะไปโอลิมปิกเกมที่ประเทศโตเกียว นอกจากนั้นยังจะเตรียม นักกีฬาเข้าสู่โครงการของ โอลิมปิกในคราวหน้าที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ต่อไปถึงของสหรัฐอเมริกาลอสแอนเจลิสด้วยนะครับก็เป็นโครงการระยะยาวด้วยนะครับ
วันนี้รายการที่น่าสนใจอยู่ที่ยิมนาสติกลีลาประเภททีม และบุคคลรวมอุปกรณ์รุ่นยุวชน และเยาวชน โดยในอุปกรณ์เชือกห่วงบอล นักกีฬาทีมชาติ ทันชนกค้าไม้จากสโมสรจินตนาเอทำคะแนนขึ้นนำรุ่นเยาวชน 47.00 คะแนน ตามด้วยดลพรชุ่มชูจันทร์จากสโมสรเสนาชัยยิมเอทำได้ 45.80 คะแนน ส่วนประเภททีมสโมสรจินตนาเอประกอบด้วยทันชนก พิชยธิดาเกศสกุล และณัชชน โสพลวชิราพรทำคะแนนรวม 113.15 คะแนน โดยในวันพรุ่งนี้จะเป็นการแข่งขัน 2 อุปกรณ์สุดท้ายก็คือคทากับริบบิ้น ส่วนรอบชิงชนะเลิศยิมนาสติกลีลาเด็กเล็กอายุ 8-11 ปี ประเภททีม 8 คน และ 12 คน เป็นเวทีให้โอกาสเด็กได้แสดงความสามารถและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ปรากฏว่านักกีฬาตัวน้อยจากเด็กเล็กเพชรเกษม 81 โชว์ทักษะยิมนาสติกประกอบเสียงดนตรีได้ดีที่สุด กวาดไปทั้ง 2 เหรียญทอง สำหรับในวันพรุ่งนี้ชิงเหรียญทองจากยิมนาสติกศิลป์รุ่นเยาวชน ประชาชนประเภททีม และบุคคลรวมอุปกรณ์ ยิมนาสติกแอโรบิก และยิมนาสติกลีลายุวชนเยาวชน ประเภททีม และบุคคลรวมอุปกรณ์ เริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป นิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบุตรรายงานครับ
ตรงทางสนามนะคะ